สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุกท่านนะครับ วันนี้จะฟัง 10 กฎทองเทรดหุ้นเติบโตของ Bob Fehrmann นะ ไอเดียได้มาจากเทรดเดอร์ไลออนนะครับเขาได้สรุปนะฮะ วิธีคิดหรือว่ากฎการเทรดของคุณ Bob Fehrmann เป็นนักบริหารกองทุนครับที่ทำเงินเรียกว่า บริหารเงินสูงถึง 11,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับ กฎทองก็คือว่า 1 คือ ยิ่งเรียบง่าย ยิ่งอยู่รอดได้นานครับ 2. ทำทุกวิถีทางเพื่อให้อยู่ในเกมต่อไป 3. เริ่มด้วยเงินก้อนเล็กก่อน แล้วค่อยเพิ่มเมื่อมันใช่ 4. ศึกษาประวัติตลาดเพื่อมองอนาคต 5. บริหารความเสี่ยงแบบมืออาชีพ 6. โฟกัสการเติบโตของกำไรแล้วก็ความเซอร์ไพรส์ 7. ใช้ความอดทนสร้างสถานะการลงทุน 8. รู้ลำดับการฟื้นตัวของตลาด 9. หลีกเลี่ยงการเทรดสั้น 10. คุมอารมณ์ด้วยสมาธิแล้วก็ขนาดสถานะนี่ครับนี่เป็นหลักการนะเป็นกฎการเทรด 10 ข้อซึ่งเป็นกฎทองนะฮะที่ทาง เทรดเดอร์ออนเขาได้มีการยืนยันไว้นะฮะ1ครับ ยิ่งเรียบง่ายยิ่งอยู่รอดได้นาน เขาจะ เน้นเฉพาะหุ้นที่อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันเท่านั้นครับเนี่ย หุ้น growth นะครับถ้าคุณอยากจะทำความเข้าใจนะผมมีอีบุ๊กที่ชื่อว่าเคล็ดลึกเทรดหุ้น True Market Leader นะครับสามารถศึกษาได้นะคือผม ตั้งใจว่าต่อไปเนี่ย จะเน้นโฟกัสที่หุ้น growth เท่านั้นนะฮะแล้วก็เทรดน้อยตัว ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะเทรดน้อยตัวได้ก็ต้องเลือกหุ้นที่มันเป็นหุ้นเติบโต แล้วก็นำตลาดเท่านั้นนะฮะซึ่ง หุ้นนำตลาดดูง่ายๆครับ มันต้องวิ่งอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 50 วัน เรียบง่ายสุดละ แค่ดูเทรนด์จากเส้นค่าเฉลี่ยนี้ก็พอครับถ้าอยู่เหนือ หน้าเทรดถ้าอยู่ใต้ คัดออกไปครับนะข้อ 2 ครับ ทำทุกวิถีทาง เพื่อให้อยู่ในเกมต่อไปครับ ข้อนี้สำคัญมากนะ กฎข้อแรกของการเทรดที่นักเทรดมืออาชีพเขายึดคือ คุณต้องอยู่รอดนะครับ คุณต้องหาวิธีอยู่รอดในตลาดให้ได้ ตลาดหุ้นนั้น คือเกมการอยู่รอดครับ ใครอึดได้นานกว่าทนนานกว่าจะชนะครับ จง พยายามเลือกหุ้นที่เสี่ยงต่ำที่สุดครับ อัปเดต หุ้น growth หุ้นที่แข็งแกร่งอยู่เสมอครับเพื่อเตรียมโอกาส พร้อมที่จะเข้ามา หลักการนี้ผม เอาไปใช้กับหุ้นอเมริกานะคือ หุ้นอเมริกามันดีอย่างคือว่ามันจะมีรายชื่อสถาบันเข้าซื้อที่มันชัดเจนคือ อเมริกามันก็เหมือนบ้านเราแหละครับมันก็มีช่วงเวลาที่ตลาดเป็นขาลงขาขึ้นครับแต่ว่า ถ้าเป็นขาขึ้นนะหุ้นอเมริกาถ้าเราเลือกหุ้น growth ซึ่งมันชัดเจนมากถ้าคุณ เข้าไป เป็นสมาชิกของ IBD นะ list หุ้น CANSLIM ครับนั่นแหละครับ เลือกเทรดตามนั้นได้เลยฮะแล้วก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นแต้มต่อให้คุณชนะได้นั้นเนี่ย การที่คุณ จะอยู่รอดได้นั้นให้เริ่มต้นที่ เลือกเทรดในสภาวะตลาดที่ โอกาส จะขาดทุนมีน้อยครับ1นะ2คือคุณยังต้อง position size ให้ถูกต้องครับเนี่ยมันจะไปข้อ3เริ่มเล็กแล้วเพิ่มไม่ใช่ครับก็คือว่า คุณบ๊อบนั้นจะไม่ซื้อไม้แรกเยอะนะครับ เขาจะซื้อไม้ทดลองเป็น pilot ก่อน จากนั้น ถ้ามัน work เขาจะเพิ่มไปครับ เขาจะเริ่มทุนแค่ 1% ของพอร์ตนะครับ หากหุ้นแสดงสัญญาณดีค่อยเพิ่มเข้าไป เทรดแบบว่าป้อนหุ้นที่ชนะครับไม่ใช่ ฝืนสู้กับผู้แพ้นะ คือเพิ่มเงินลงทุนตามผลงานนะครับถ้ามันทำตัวดีวิ่งขึ้นต่อซื้อเพิ่มถ้ามัน breakout ฐานราคาซื้อเพิ่มครับใช้หลักการเนี้ย จะ เอาเงินลงทุนให้กับหุ้นผู้ชนะเท่านั้นนะครับข้อ4ครับศึกษาประวัติตลาดครับเพื่อมองอนาคตคือพยายามจะดูครับข้อมูลกราฟสถิติครับ เพื่อจะ มองหารูปแบบซ้ำๆในอดีตซึ่ง มักจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ หุ้น True Market Leader นะครับ มันก็ ผมตรงนะ ถ้าเป็นเซียนก็บอกว่า หุ้น True Market Leader นั้นมันจะมีลักษณะ character เหมือนกัน เปลี่ยนเพียงแค่เลยครับ ชื่อครับ ดังนั้นเนี่ยพยายามศึกษาว่า True Market Leader ในอดีตเป็นยังไงแล้วก็ จำ pattern พื้นฐานไว้ครับแล้วจากนั้นนะก็เข้าซื้อในจังหวะที่มัน มีความเสี่ยงต่ำผมชอบที่พี่มาร์คก็ทำนะคือ ผมชอบที่แกทวีตว่าแกซื้อตัวไหนแล้วผมก็ไปแกะดูนะ ส่วนใหญ่แกจะซื้อในจังหวะที่ราคามันบีบตัวแคบอย่างคือมันจะมีการขึ้นแล้วมัน VCP พูดง่ายๆกับ Cup Handle นะคือว่า ราคาขึ้นไปแล้วพักตัวแล้วดีดเด้งขึ้นมาแล้วย่อเล็กเล็กน้อยครับแล้วก็ทะลุขึ้นไปได้นะ ซื้อตอนนี้ราคาทะลุ handle ครับซึ่งช่วง handle จะแคบๆมากครับจะอยู่ไม่เกินเนี่ยแหละไม่เกิน 8% ของเขาครับแล้วก็ซื้อ นี่เป็นหลักการเรียบง่ายมากนะ ดูอดีตครับ ซึ่ง Cup with Handle หรือว่า CP นั้นเกิดซ้ำๆๆๆครับจำนำไปใช้ครับ ข้อ 5 ครับคุณต้องบริหารความเสี่ยงอย่างมืออาชีพนะ ตัดขาดทุนให้เร็วครับ และอย่ารีบขายหุ้นผู้ชนะที่ไปได้ดีครับผู้แพ้ตัดขายไปก่อนครับอย่าขาดทุนเกิน 10% ตั้งแต่แรกครับและก็ อย่าให้การขาดทุน เล็กน้อยในวันนี้มันกลายเป็นการขาดทุนครั้งใหญ่ในอนาคตครับ พวกนี้ฮะ ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 นั้น ออกแบบมาเพื่อที่จะอะไรครับเนี่ย ทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณอยู่รอดในเกมต่อไปนะครับ ดังนั้น การอยู่รอดสำคัญมาก แล้วทำไงอยู่รอดครับ อันดับแรกนะเริ่มต้นเล็กก่อน จากนั้นถ้ามัน work ถ้ามันทำตัวดี ค่อยเพิ่มเงินเข้าไปครับ บริหารความเสี่ยง อย่างมืออาชีพเพราะว่าตัดขาดทุนหุ้นผู้แพ้ให้ไหวครับ ถ้าคุณเริ่มต้นเล็ก ความเสียหาย สมมติว่าคุณตัดขาดทุน 10% เนี่ยเสียนิดเดียวครับ อย่าเพิ่งเริ่มต้นใหญ่ เพราะว่าเริ่มต้นใหญ่แล้วตัดขาดทุน 10% เสียใหญ่ครับ พยายามที่จะ คิดอย่างมืออาชีพคือเริ่มต้นเล็ก ถ้ามันดี ถ้ามันทำตัวดีวิ่งขึ้นซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มมันดีกว่าครับ เติมเงินเข้าไปตามความสามารถมันไม่ใช่ตามความรู้สึกเรานะครับ ข้อ 6 ครับ โฟกัสการเติบโตของกำไรแล้วก็ความเซอร์ไพรส์ครับ เขาจะมองหาหุ้นที่มีกำไรเติบโตแล้วก็มักเซอร์ไพรส์ ในเรื่องผลประกอบการครับพวกนี้ดูได้นะ ดูได้เลย search สแกนได้ครับ อย่างเช่น Finviz มันก็จะมีหุ้นที่มันเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ analyst เซอร์ไพรส์นักวิเคราะห์ครับ นั่นแหละพยายาม สแกนมาแล้วก็เปิดกราฟดูครับ ซึ่ง ผมว่าพวกเนี้ย ถ้าต้องเทรดหุ้นฝรั่งนะ ข้อมูลมันจะลึกแล้วก็ชัดกว่า แล้วก็ มีแต้มต่อมากกว่านะสำหรับผมนะ ผมว่าหุ้นอเมริกาน่าสนใจตอนนี้หุ้นอเมริกาไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะ เผื่อใครที่ยังมองว่าหุ้นอเมริกามันยากมันไกลนะหนึ่งคือ บ้านเรามันจะมีแอปดามนะครับที่ ค่าคอมเทรดหุ้นอเมริกานี่น้อยมากนะ แล้วก็เขายกหุ้นอเมริกาให้เราเทรดทั้งกระดานเลยครับแทบทุกตัวที่มีเทรดนะ แล้วก็ ที่สำคัญคือมันเทรดเวลา2 ทุ่มกว่าเนี่ยยังไม่นอนนะ2 ทุ่มกว่า สามารถที่จะเทรดนอกเวลาได้ครับ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีของเราในตอนนี้นะ แอปดามนะครับ เข้าไปดูได้นะ ข้อ 7 ใช้ความอดทนสร้างสถานะการลงทุนครับ ก็คือว่าพยายามครับคุณบ๊อบเนี่ยด้วยอารมณ์ที่เขาเป็น นักแผนลงทุนนะเขาต้องซื้อเก็บสะสม ซึ่งใช้เส้นค่าเฉลี่ยเป็นจุดที่ดูว่าควรซื้อ ควรถือ หรือควรขายครับ อาจจะไปใช้เป็นจุดซื้อเพิ่ม เป็นจุดที่ขายครับ ซึ่งเขาจะใช้การใช้เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเป็นตัวช่วยดูครับ หลังจากตลาดปรับฐาน หุ้นใหญ่สภาพคล่องสูงเนี่ยจะฟื้นตัวก่อนนั่นแหละครับ เป็นช่วงเวลาสำคัญที่คุณบ๊อบจะเข้าไปให้ความสนใจแล้วก็เตรียมตัวครับ ข้อ 9 ครับ หลีกเลี่ยง day trade ครับ บ๊อบไม่ day trade นะฮะ เขาจะถือหุ้นเป็นเดือนหรือเป็นปีครับ โดยการใช้เส้นค่าเฉลี่ย 50 วันเป็นตัว run trend นะ เพราะว่าเขาว่าการเทรดระยะยาวนั้นช่วยให้ดอกเบี้ยทบต้นทำงานได้เต็มที่ครับ ความอดทนนั้นจึงเป็นพลังแท้จริงของการเติบโตของพอร์ตของเขานะครับ แล้วก็ 10 คุมอารมณ์นะด้วยการทำสมาธิ แล้วก็ position size ครับ เขานั่งสมาธิตั้งแต่อายุ 30 ครับทำให้เขามีสติและใจเย็นครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ position size มีผลต่ออารมณ์นะครับ ถ้าคุณ position size เล็กและพอดีนะ อารมณ์จะไม่ตามมา นี่เป็น key สำคัญนะครับ หลายคนนี่มีปัญหาในการควบคุมอารมณ์ พยายามไปฝึกในการควบคุมมันนั่งสมาธิ แต่ลืมไม่ว่าแท้จริงครับ ต้นตอของอารมณ์นั้นมาจาก position size นะครับ ไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้เรื่องนี้ดีนะครับ ผมก็มี ebook ที่เรียกว่า position size นะครับหลักการง่ายๆครับ สุดท้ายครับ หลักการง่ายๆ 5 ข้อที่คุณนำมาใช้ทีคือ 1 คือ มองหาหุ้นที่อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันครับ 2. โฟกัสหุ้นที่ EPS และยอดขายเติบโตมากกว่า 30 พวกนี้สแกนได้เลยนะ 3. เริ่มต้นสถานะเนี่ย position size นะด้วย 1%ทั้งพอร์ตครับ ถ้ามันทำตัวดีวิ่งขึ้น ค่อยซื้อเพิ่มนะครับ อย่าอัดไม้แรกโตเกินไปอันตรายนะครับ ถ้ามันผิดทางนะ 4. เพิ่มสถานะเฉพาะหุ้นที่มันวิ่งขึ้นและทำไรให้คุณฮะซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มตามแนวทางที่คุณคิดว่าเสี่ยงต่ำนะ เช่นว่าราคา breakout โดยปกติCANSLIM นะว่าถ้า breakout เนี่ยแล้วมันวิ่งไปยังไม่เกิน 5%เนี่ยโอเค ประมาณ 3%แล้วกัน คุณซื้อเพิ่มได้ ซื้อเพิ่มตรงเนี้ยเพราะว่าคิดเผื่อจุดที่คุณหนีด้วยและที่สำคัญคือพยายามซื้อหุ้นในที่มันทำตัวเนี่ยแบบที่การบีบตัวแคบเสมอครับ อย่าให้มันแกว่ง อย่าซื้อหุ้นที่มันมีกรอบการแกว่งกว้างเกินไป เพราะว่าระดับ stop loss คุณอ่ะมันจะกว้างอันตรายครับ พยายามศึกษาวิธีการที่พี่มาร์คเขาใช้นะเขาซื้อหุ้น cup with handle handle ที่เขา handle ของหุ้นที่เขาจะซื้อต้องมีขนาดการกรอบการแกว่งประมาณนี้อยู่ยิ่งน้อยยิ่งดีนะ 3%ได้ยิ่งดี 5%ได้ยิ่งดีเนี่ยจึงอย่าแปลกใจทำไมนักเทรดหลายคนนะเขาซื้อหุ้นราคา100เหรียญเพราะว่ากรอบการแกว่งเขาอะมันจะแคบมากเลยเนี่ย 3% 5%เนี่ยไม่เกินนี้ฮะใช้หลักการนี้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็มีการซื้อเพิ่มตามความเหมาะสมไปนะ สุดท้ายคือต้องรู้จัก let profit run หุ้นผู้ชนะ หลักการที่คุณบ๊อบใช้คือว่าเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันครับ ไม่หลุดไม่ขายทนรวยต่อไปครับทำแบบนี้ง่ายๆครับ รับรองว่ามีโอกาสปั้นพอร์ตเติบโตได้อย่างคุณบ๊อบแน่นอนครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ